สวัสดีครับ
วันนี้วันนี้ก็คือโจทย์ให้ให้หุ่นตัวนี้ track เส้น track เส้นใน checkpoint ตรงนั้น แล้วก็กลับมาถึงตรงนู้นนะแต่ว่าวันนี้ทำแค่ให้ไป checkpoint ตรงนั้นก่อน ก็อย่างแรกก็
ครับ
อืม
วันนี้ของน้องต้นข้าวเป็นโจทย์ track เส้นใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็จะมีจุด checkpoint ด้วยกันสองจุดเป็นจุดสีเทาค่ะ จุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองแต่วันนี้ของต้นข้าวต้นข้าวทำได้ถึงจุดที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ ยากไหมเอ่ยวันนี้
ก็ยากพอดูได้
ครับ แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างไหมลูกวันนี้
เจอปัญหาคือเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งคือตัวนี้มันมันขึ้นสีแดง
อ่าฮะ
เลยทำให้ track เส้นไม่ได้
ครับ แล้วต้นข้าวแก้ปัญหายังไงบ้างลูก
แก้ปัญหาโดยการลองซ้ำหลาย ๆ รอบจนมันได้เหมือนเดิม
อืม ก็คืออีกปัญหาหนึ่งคือเราเราเปิดผิดโปรแกรมด้วยใช่ไหม อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรา save โปรแกรมเราเปลี่ยนชื่อโปรแกรมถูกต้องไหม แต่เราไป play โปรแกรมเดิมมันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น อ่ะโอเค ลอง play โปรแกรมเลยครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเรามาทำต่อกันนะครับ โอเค เก่งมากเลยวันนี้ขอบคุณครับ